ความสำคัญในเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ก็สนามคนที่สมาคมม้าแข่งหลายประเทศแห่งเนี่ย ขอเข้ามามีส่วนร่วม แต่เนื่องจาก หมายเลข2คอนเทนเดอร์ ครอบเทพราชานะครับ หมายเลข3เทพรักษา คอกเทพชัย คุณธนงศักดิ์ที่เป็น รักครับเจ้าของม้าก็ต้อง มีม้ามาอย่างเป็นอย่างดี ของถ้วยพระราชทานดาร์บี้เป็นถ้วยสูงสุดของเมืองไทย ม้าคอกใดที่ชนะ3 ครั้ง
เบาไม่เอาไปไหนวะ
ในปี
เอาป้ายหนักมาแบก
อะไรดีอ่ะ
มาออกแล้ว ขนาดนี้เอาไปเวนเป็นตัวนำ คู่กับออคิด ขณะนี้ออคิดเป็นตัวนำคู่อเววิน มโนมัยเป็นตัวที่สาม สุคนธาที่สี่ ขณะนี้ ออคิดเป็นตัวนำ อเววินเป็นตัวที่สอง มโนมัยที่สาม เบียวแวที่สี่ ทัพทีมสยามที่ห้า ต่อไปเป็นสุคนธา ขณะนี้ออคิดยังคงเป็นตัวนำอยู่ เบียวแวเป็นตัวที่สอง มโนมัยที่สาม พรเจริญที่สี่ พลอยน้ำงามที่ห้า ต่อไปเป็นสุคนธา ที่โค้ป้ายสาม ออคิดยังคงเป็นตัวนำอยู่ เบียวแวเป็นตัวที่สอง พรเจริญที่สาม มโนมัยที่สี่ สุคนธาที่ห้า ต่อไปเป็นสโน ที่โค้ป้าย10ออกทางตรง สุคนทาเป็นตัวนำ ขณะนี้สุคนทาเป็นตัวนำมโนมัยเริ่มแรงตรงกลางพร้อมด้วยพรเจริญอีกตัวหนึ่ง ขณะนี้มโนมัยเป็นตัวนำพรเจริญที่สองสุคนทาที่สาม
นายสุภาผู้ขี่ม้าคอนเทนเดอร์หมายเลข2คอกเทพอาชา ซึ่งแข่งในเที่ยวที่8ให้ขึ้นพบกรรมการแข่งม้าด้วยครับ นายสุภาผู้ขี่ม้าคอนเทนเดอร์หมายเลข2คอกเทพอาชาซึ่งแข่งในเที่ยวที่
ทุกม้าสู้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วนะครับ ดังนั้นความพร้อมทุกอย่างองค์ประกอบก็คงจะเป็นที่ประจักษ์นะครับ และทุกท่านก็คงเชียร์กันสนุกสนุกคงจะเห็นว่าทุกปีที่ผ่านมา ราชมัยจัดแข่งม้า ด้วยอันสูงสุดของเมืองไทยและในปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านให้ความร่วมมือกับราชมัยสมาคมนะครับ ขณะนี้เป็นพิธีการนะครับ
การแข่งม้าในเรื่องที่8ถูกต้องแล้วการแข่งม้าในเรื่องที่8ถูกต้องแล้ว
ขอให้ท่านหันหน้าทางนี้นะ ให้ท่านหันหน้าทางนี้ ไปหันหน้าทางนี้ตรงนั้นแหละครับโอเคเลย
ครับเงินส่วนแบ่งนะครับ ในที่ถ้วยพระราชทานดาร์บี้นะครับมโนมัยนะครับหมายเลข1นะครับม้าชนะจ่าย496 บาทนะครับม้ารองนะครับมโนมัยจ่าย115 บาทและม้าหมายเลข13พรเจริญนะครับ จ่าย13 บาท ส่วนม้าหมายเลข16สุคนธานะครับจ่าย37 บาทนะครับ ส่วนระบบสองม้าควบสลับนะครับซินเดอร่าหมายเลข1มโนมัยหมายเลข13พรเจริญจ่าย 1,658 บาท ไรเฟกต้านะครับพวก3ตัวตรงนะครับหมายเลข1มโนมัยหมายเลข13สุคนทาทำเวลานะครับ1นาที 52.53 วินาทีที่4เบียร์แวร์ครับทำเวลา1นาที 52.81 วินาที ที่5ออคิดนะครับ1นาที 53.25 วินาที